อันนี้เดี๋ยวจะเข้ามาดูเจ้าแอมหลอดอีกสักตัวนะ เนี่ยอะไรกันไม่รู้เนี่ย conrad johnson อะไรเนี่ยนะเดี๋ยวดูตามตามนี้ก่อนนะ เห็นไหม เออเนี่ยนะ ดูก่อน อาการมาถึงก็ หลอดเนี่ยมันชอบลุกชอบไหม้ บ่อยนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปฝั่งโน้นไปดูแรงไฟเลี้ยงเขาก่อนว่าเขามีไฟ เท่าไหร่บ้าง นะเดี๋ยวจะหันทางโน้นมาก่อนว่าทำไมมันถึงลุกมันถึง เสียหายนะ เดี๋ยวไปดูกันทีละท่อนละท่อนละท่อน มาถึงท่อนไหนนะเดี๋ยวเราก็ วัดหาแรงไฟ หลอดเขาให้ครบก่อนนะ ว่าไฟเขามา ครบอยู่หรือเปล่า นะ อ่ะอ่อนไว้อยู่แล้วอ่ะ เออมีอันไหนครบไหมเอ่ย ไฟนี่ก็สี่ร้อยกว่าประมาณห้าร้อยโวลต์นะ ไฟลบก็สี่สิบกว่าอยู่ เดี๋ยววัดเตรียมหายครบทุกอันก่อนเหมือนเหมือนหลอดนะมันจะโยงถึงกันหมดแล้วก็ พยายามวัดเทียบหา ให้ถึงกันให้หมดทุกอันนะเขามีกี่หลอด นะฝั่งโน้นก็เทียบไปครบ นะเดี๋ยวค่อยใส่หลอดเราไปดูขั้นตอนต่อไป ส่วนด้านนี้ก็ใส่หลอดได <coughs> หลอดโทนกับหลอดไดไปก่อนนะ ฝั่งนี้ก็ใส่หลอดขยาย สักสองหลอดก่อนนะเอาทีละ ละข้างอ่ะใส่ไปมาก่อน เพื่อเตรียม ดูที่ว่ามีอะไรผิดพลาดบกพร่องอยู่หรือเปล่านะ ค่อยๆใส่ไปก่อนแล้วค่อยกลับไปวัดแรงไฟฝั่งโน้น นะ อ่ะตอนนี้ก่อนเอา ตอนนี้เราใส่หลอดนะเดี๋ยวเรามาออนนะปึ๊บโอเค ดูนะหลอดไฟ ปึ๊บ เอามีการกินกระแสเกิดขึ้นนะ ปึ๊บ ก็ หมายความว่าต้องมีหลอดหนึ่งหลอดในพังนะสังเกตสังกาก็ดีดขึ้นมา เพราะว่าหลอดมันก็เป็นอันไม่ไหม้อยู่ นะ ก็ไม่น่าพลาดสำหรับหลอดนี้นะ เดี๋ยวเราลองไฟใหม่นะสักครู่ อึ๊บ อ่ะ ออนตึ๊บ เอ หลอดไม่ลุกแล้วนะเงียบแล้วนะ นะ เห็นจุดไฟหลอดแดงขึ้นมาผิดปกติแล้วนะเราก็เริ่มแสดงขึ้นมาแล้ว <coughs> แดงมากนะ บ่งบอกว่าอายุการใช้งานจะสั้นแน่นอนนะ อ่ะเดี๋ยวเรา <coughs> ไปแก้ไขข้างในกันก่อนนะสักครู่เดี๋ยวจะพลิกไปด้านโน้น อันนี้หลังจากที่ได้ทำการ ใส่หลอดไปหมดแล้วนะ ที่จะมีปัญหาปัญหาอ่ะตอนนี้ก็ ออนเครื่องไปแล้วสังเกตดูหลอดก็จะ ไม่ลุกมากแล้ว เนื่องจากไปเข้าไปตั้งไฟลบไว้แล้วนะ ก็รอสักแป๊บหนึ่ง
สามี หลานคิดเมตตาปราณี เพราะมีอสูรสัมพันธ์ สงสารว่า
ก็ สังเกตด้วยตานะ หลอดจะต้องไม่ลุกมากแดงมากนะ หลอดลุกมากเนี่ยเสียงจะดังแรงดังมากดังชัด แต่ว่าหลอดพังไวนะ ก็พยายามตั้งกระแสหลอดตั้งอะไรกันให้ได้นะ เดี๋ยวจะไปเทสอีกฝั่งหนึ่งให้นะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมส่งงานนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ตอนนี้ก็ หลังจากใส่ครบแล้วลองเรียบร้อยแล้วก็ส่งเสียงก็ทดสอบผ่านหมดแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นอันจบนะฮะ ส่งงานได้แล้ว นะก็ แอมหลอดทำไม่ยากแล้วก็ ค่อยๆดูตามอุปกรณ์ตามลายทางเดินตามรูปวงจรนะไม่รู้จะบอกยังไง นะเพราะว่าก็มีแต่ R กับ C นะ ไปเดี๋ยวรอดูคลิปอันต่อไปอันนี้เป็นอันว่าจบ